สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรื่องพี่น้อง
สวัสดี FC โอ๊ตยาวชาแนลนะคะ
มากินกันด้วยค่ะ
ไล่สดป่ะ
ไลฟ์สดพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อทำอะไร
มีข้าวสวยนะครับ
สันอาหารแรงครับ
สันขอเที่ยงสันเที่ยงสันขอเที่ยงแต่ว่ากินยังหมดแรงสวัสดีคนดูหนึ่งคนนะจ๊ะ
อุ้ยมีคนรู้แล้ว
มาเอาโทรศัพท์ให้แม่เนี่ยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมากมาก
มาเร็วเลยวะ
มากกี้ มากกี้ไปหยิบโทรศัพท์มาให้แม่หน่อยลูก แม่จะมาดูคอมเมนต์
ไว้ลงลูก
สวัสดีคนดู13ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ถอดมาลูกถอดมา
ฉันไม่สวยไหมอ่ะ คนดำ
ลองเองบอรอบนี่คือมันนั่นมาแท้
คนดำมาแต่ใส่
เอามา เอามาค่ะ สวัสดีคนดู สวัสดีคนดู22คนนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เพื่อจำหูจำเสียง จะไปนะ
กสิเมียตัว
รู้สึกว่ามันไม่ขอเลย
เอาว่าคือวางสั่น
หน้าแม่ควายสัตว์
ภาษาไทย
สวัสดีคนดู31ท่านนะคะพี่น้องข่อยสิพาไปเบิ้งอัน ข่อยสิพาไปเบิ้งบักฮุง สิพาไปเบิ้งบรรยากาศพามาชมบรรยากาศตอนแรกๆพี่น้องมาเบิ้งบักฮุงอีหยังบักฮุงอีหยังก็สามารถดกคักแต่พี่น้องเอ้ย มื้อเจ้าเบิ้งที่ล่ะนี่ เห็นว่าพี่น้องเห็นบ่ บักฮุงอีหยังพี่น้องบักฮุงอีหยังคือดกคักแต่เบิ้งที่ล่ะพุ่น อู้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง แชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะคุณเยาวรักษ์แจ้งประจักษ์ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆแชร์ด้วยนะคะพี่น้องเบิงบอกฮงใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมื้อนี้ได้กลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้อยู่บ้านโคกอกบ้านหนาหอดหินเหล็กไฟดอกพี่น้อง แต่ว่ามื้อแรกคาดว่าน่าจะได้ไปนอนบ้านอยู่นะคะจะกลับบ้านแล้วดีใจมากๆเลยคิดฮอดเฮียนคิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าอีหลีพี่น้อง ก็ไปแป๊บเดียวไปบ่พอเดือนคือจังไปเป็นปีนี่แหละคิดฮอดเฮือนอีหลี พี่น้องเบิ่ง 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 บ่ไปห้องยายแวนนั่นล่ะ พี่น้องเบิ่ง อุ้ยเบิ่งบักฮุง บักฮุงอีหยังก็สามารถโดกเถอะพี่น้องสู้ๆจ้าไปไหนหรอคะอ๋อเพิ่งกลับจากเกี่ยวข้าวกลับจากบ้านดานบ้านอะตอมบ้านตาน้องเนาะค่ะไปไหนหรอคะดกคักเนาะจ้าดกอีหลีพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งบักฮุงต้นน้อยๆแต่ว่าหมากแบบดกดกอีหลีเบิ่งกี่ล่ะ อันนี้ยืนหน้าคุณตาที่มาเกี่ยวข้าวให้เพิ่นเนาะค่ะมาเกี่ยวข้าวให้คุณตาเบิ่งกี่ล่ะเกี่ยวเสร็จไปแล้วนะคะอยู่บ้านโคกกอกใกล้ๆกันกับบ้านหินเหล็กไฟนี่ล่ะค่ะ คือหมากดกดีแถน้องเย้าดกคักเนาะจ้ะดกอีหลีพี่น้องเบิ่งติล่ะ บุ้ยเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งดกอีหลี ดกอีหลีหมากคุ้งอีหยังเราคือปลูกได้ดกแท้ก็เลยว่าถามตาแล้วอยู่ว่าตาคือว่าเอาไปขายแล้วว่าย่ายน่ะป่วยย่ายบ่ค่อยแข็งแรงแต่ก่อนน่ะย่ายเก็บไปขายตลาดแต่ว่าตอนนี้ยายบ่ค่อยแข็งแรงก็เลยบ่มีใครเก็บไปขายก็เลยบอกตาแล้วว่าตาคือบ่เก็บไปขายให้ร้านที่เขาเจ้าตำบักฮุงอะนะพี่น้องเนาะเขาเจ้าจะซื้ออยู่เด้แม่นบ่ เบิ่งติล่ะปุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งสวนบักฮุงเรา บักฮุงอีหยังก็สามารถดกแท้คือพ่ออยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะพี่น้องเนาะอึดอยากอึดกินอีหลีแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่บ่อึดแนวกิน ดกอีหลีเบิ่งติล่ะ เบิ่งลูกดกมาก ดกอีหลีพี่น้องเบิ่ง สวัสดีคนดูทั้ง52ท่านนะคะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลง อากาศดีมากเลยเบิ่ง ขออภัยในความมืดนะคะมืดนิดนึง ดกคักเนาะจ้า ดกอีหลีดกอีหลีพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีแฮง พี่น้องเบิ่ง สวัสดีคนดู52ท่านนะคะไผเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องพามาเบิ่งบักฮุงดก ดกอีหลี คือดกมากนะคะ เบิ่งครอบครัวอีสอยพี่น้องพ่อกับลูก
ไม่ถ้าจะเอามือเลี้ยงได้อยู่ประจักษ์ให้ลูก
หมือแรงระวังมือแรงเกี่ยวโลด
ห้อยเสียก็มีได้ยันนะ
ฮะ
ห้อยเสีย
เสืออยู่ไสบ้าน
อยู่รอนี่แล้ว
โอ้ เอาให้น้องแม็กเป้วของให้พ่อได้ยิน
ยิบเขาเนี่ยไปเอาอยู่หน้ารถน่ะเขาเย็นย่างดี
แปลมาไปลูก
ในการเลือกระบาด
ไปแม่มาไปเอา
เพิ่นหิวเข่าวผ่านนี่มาให้น้องแม็กไปเอาหั่นออกมาอยู่เย็น
แม่อุ่นว่า
นั่นนี่เล็กหน่อยเฮ็ดอยู่นั่น
เขาเย็นมือเศร้านี่จะให้มันเหนียว
แม่ใหญ่เพิ่นอุ่น
ยิบเอาเบิดเลยอยู่หั่นน่ะเอารถสวยนี่สองสาม
เพิ่นได้เฮ้ยว่าแม่ลูกมาแล้ววะ อันเด้
ใส่อยู่ของหน้านี่
เราเมื่อแล้ว
ห่วยไปลักบุ้งเราใส่ได้ยังไง
โอ้ยดอกคักได้ยินมึงเนี่ย
โอ้รวด
เนาะ
เรามาแพงดอกแต่บอกไอ้ขวานเรายังหายอย่างนั้น
หมอแบบบ่มีไฟจักอันแนวชาติมีน้องบ่แน่บ่มีแนวชาติของมันยังเหลืออยู่สองบาท
ดอกอีหลีป่าบางทีละบ่คงหยังมาดอกอะแก หนู หิวข้าวบ่ลูก
บ่คงกินกันดีแล้วตายเบิด ดกคักดกแน่ได้เย็นของเราน่ะ
อีหลาเลิกเรียนมามาให้กินข้าวแมันบ่
โอ้บ่ฮู้จักว่าพ่อใหญ่มีบุคง
ติดเอาโลดติดเอาโลด
มาแล้ว
ไม่จัก
พูดมาแล้วมาสั่นหิวข้าวเด้อนี่ มาแล้วมาสั่น ฮะ
เย็นแล้ว
โอ้ยขอเย็นก็กินเลยล
เขาเย็นหมดละยะแม่ทั้งไตเอาว่าละอีแม่
ูก ว้าย
ใครดอกมันเมิดอยู่
ไอ้ ฮะ
ยายมึง
ไฟมันไหนล่ะ
เอ้ยเบิ่งสิบ่คือกัน
เจ้าไฟมาในน้ำมันเหมือดบ่เห็น
ไฟบักโคโลเข้าไปฮะ
โคโลอยู่
พ่อใหญ่อยู่แล้วเลย
ในกระเป๋าโอ้ยเหมือดแห้ง
อืม
เขาเราใส่
แซ่บบอจ้า
เอาเงี้ยมาละ
แซ่บไหมน้องไมกี้ FC ถามว่าหนูแซ่บไหม
ลาบอยู
อืม่
แซ่บอยู่
ยังช่วยบุ้มแม่
มากมากมากจับกล้องไว้แม่แน่แม่จะไปหานั่นไว้ เออแม่นอยู่ แปะ
เอาแต่สันก็มาสินั่งลงเนาะ
แบ ตบ่มีไฟกันดิ
หมอแนวซาดที่น้ำยายหนองคือบ่มีแนวซาดจักอันโลด
พอโจกเขามาเนี่ย
แล้วหันไปเล่มหอยยายหวีนำจอบละลอย
ขอจังไว้เด้อพ่อใหญ่
เขาบ่มีเล่มให้เราบานเพราะว่าเราสิเกี่ยวทงใหญ่อยู่นะ
แข็ง ขอยากแข็ง
ท่านสิบ่เล่มแล้วยายเราเครียด เขาของบางดอก
อยู่ไส
มองพ่อใหญ่
มันต่อกันละ
มองยี่เมาบ้านบ่
เออต่อกันนะก็มันไอ้เขียน
โอ้เขาไม่ป่าเป็นมืออื่นเป็นบ่บาน
มันหล่มด้วยของเรา
มันล้อมเกี่ยวบ่ได้หรอกเรา
เล่มมันนั่นแล้วก็อันมาเกี่ยวห้องยายทาแล้วก็รถไปจอดไว้เฮียนเล่าเป็นบ่
เออไปจอดไว้เฮียนเราพุ่นแหล้ว
เออ
จอดไว้ให้หน้ามันก็ได้เออจอดไว้เฮียนเราก็ได้ฮะจังได้เมีย
เราไปเฮียนนั่นเราจะไปจอดให้หน้ากินก็บ่ยังไร
เออ
ลักยางข่อยได้มือน่ะเรียน
โอ้ยอยู่ไก่คนมันยังรักอยู่บ่ยิน
ยางเขาว่าได้สองมีดนึง
ช่องมีดก็ลักเลียดไป
บักงอได้ยันสามมีดยากเบ็ดไปตัวขายมือนั่น
อร่อยไหมลูก
งอดิ
อร่อยไหมคะ
มันงอลูกกล้องนะ
คนช่วย
ว้า
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะคะ
นั่งอยู่น้ำมันนี้ตัวนี้
ว้ายไปอยู่นี่เรา
เบิ่งครอบครัวอีสอย
ข่อยไปแต่ตีสอง
ครอบครัวอีสอย
บานเรียน
วันนี้จะไป
เอาข่อยไปแล้ว
อีหยังสั่น
เอาไปอีกได้บาน
นี่ลูกจะเห็น
เดี๋ยวผู้อื่นอีก
ตีหาแล้วไปอีกบาน
เดี๋ยวผู้อื่นอีก
เห็นยัง
เห็นหยังลูก
เห็นยัง
ผู้ใดพี่ดาวว่า ญาติหมู่เห็นตีนศีลเพิ่น
เขา
ก็อย่าง
หิวเขาทำไมล่ะ
เลิกโรงเรียนมานี่คุณยายให้น่ะป้อนข้าวแม่นบ่
ไปหาเลาะบ่ได้ไปก้นกับปูบ่
คือว่าได้ยินข่าวว่าไปก้นกับปูมื้อนั้นดำเบิดบ่จักไปก้นกับปูบ่จักไปแลนบาวพี่น้องเบิ่งที่ละดำเบิดล่ะ
หนาข้างล่างเปลี่ยนนะ
ไปก้นกับปูมื้อนั้นโทรมาว่าไปก้นกับปูบานมื้อนึงโทรมาว่าไปแลนบาวก็ยายหอมมาสั่นโอ๊ย แม่ยิ่งจังได๋คือสิไปแลนบาว กำลังกินข้าว
ต้องเป็นมาเอาผมเนี่ย
โค้งหนาข้างล่างเปลี่ยน
เนี่ย
ลากเอาเส้นเลือดไปน้ำเลยโอ๊ต
น่าวะ
ลากเส้นเลือดไปน้ำเลยใช้เส้นเลือดมากมัน
โอ้ยวะ
ได้ยังพวกอยู่บน
ยังลูก
สี่ผิดทางอยู่ไส
อยู่บนแม่
โอ้ยนี่อยู่นี่
นี่
เห็นไผลูก
เฮ็ดปลายมืองอสิตัว เอองอมั่งสิตัวทางนั้นบ่งอมาบ่ไปหอด
<laughs> กินข้าวกับอะไรคะ
อี
โอ้
ลืมกัน
พ่อแล้วคือขี่รถไถวะ
ปลาคือย่างแต่หัว
เฮ้ยพ่อ อีพ่อแล้วคือขี่รถไถวะ
กินข้าวพี่น้อง
เมื่อกี้บอกเป็น
ใกล้จะได้เข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจแห้งคิดฮอดบ้าน
เอาแล้ว เมื่อกี้บอกเป็นแล้วบอกเคยเห็นเดียว
เจ๊หญิง ดีอยู่ว่าห้อมสิได้เมื่อเฮือนแล้ว
โอ้สิไปเสื้อไผ่ลูกได้อพุ่นแรง
<laughs> คิดฮอดลูกแห้งตีกินกับหยังจ้าเขาเจ้าว่าสวัสดีค่ะแม่ยาวสวัสดีค่ะ
โทรไปบอกกับแม่บานตามบอกโทรไปบอก
คือจะแซ่บน้อจ้าน้องกี้กินเป็นตาแซ่บคักเขาเจ้าว่าแซ่บบ่ลูก
มากินกับกันมา
เพิ่นหิวตัวพี่น้องเพราะว่าเลิกโรงเรียนมาคุณยายบ่ทันได้ป้อนข้าวเบิ่งทรงคุณยายค่ายากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คุณยายบ่ได้ป้อนข้าว สวัสดีค่ะแม่เยาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อเจ้าห่างบอกขึ้นอย่างบ่เลย
ว้า
ฮะ
อีหยังก็ลูก
อยู่
เป็นหยังหวัน
ก๊อบก๊อบก๊อบอยู่
<laughs> ฟัง
ปากดังก๊อบก๊อบก๊อบอยู่
ไหน ปากพ่อเจ้าน่ะก็สิดังกอบแขวบ่มี
พ่อนี่ บ่พอกินกระดูกบ่ก็ดังก๊อบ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 อยู่
อ๋อเดี๋ยวแม่มอยู่
พี่น้องฟังกันล่ะเงียงหูฟังเสียงพออย่างคนละถามเพราะว่าเขียวห้างบ่คือหยำแนวนั้นว่าซั่น
พ่อไปบอกพ่อเจ้ามาขับรถไถนะมึงสิขับรถไถ
นะนั่นกับแบบนี้ก๊อบอ๋อ ขี้ไปขี้มาอยู่ไปเอง
บอกอีพ่อเขานะ พ่อ
เจ้าคือว่ารถไถไปไผสิครับ
พ่อเจ้าขับรถไถจอยขับซาเล้ง
พ่อเจ้าหนึ่งไปต้อยเขาให้เขา
โอ้เราใส่เขา
โอ้ได้ถ้อยอยู่บ่บาน
โอ้ก็จะในอดครับรถไถไป
อะไรกันครับพ่อ
เดี๋ยวให้นี่เราเดี๋ยวออกก่อนนะมันสิหลายโพด
เออ
สวัสดีค่ะน้องมากกี้
สวัสดีค่ะ พ่อไปนอน
อร่อยไหมคะคนสวย อ่ะไลน์ FC ให้แม่หน่อยลูก
สมควรแล้ว
น้องขอลาละเด้อน้องขอลาเลยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้น้อง
โอ้
น้องเยา กดไลค์กดแชร์ให้น้องโอ๊ตแถวห้าง แถวห้างแถวห้าง บนฟ้า
เอาละพี่น้องสำหรับรายนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนนะมันเหมือนมันบ่เห็นหงเห็นเฮียงอีหยังเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่รายหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย